13 เรื่องต่อไปนี้ที่จะทำให้ทุกท่านได้รู้จักหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโย วัดศรีวิชัย อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม สุดยอดพระเกจิอาจารย์แห่งภาคอีสาน ผู้ซึ่งได้รับสมญานามว่าเป็นตู้พระธรรมเคลื่อนที่ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์หนึ่งเดียวของเมืองไทย ที่ครองจีวรเป็นเอกลักษณ์ และสวมหมวกกุบใบใหญ่ แม้แต่พระเกจิอาจารย์ด้วยกันเอง ก็ยังให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมาก มีเสียงเล่าลือจากชาวบ้านในจังหวัดมหาสารคามว่า หากท่านอยากเห็นเทวดาองค์เป็นๆ และท่านเป็นพระผู้ซึ่งละแล้วซึ่งกิเลสทั้งปวง ท่านกินอยู่แบบสมถะ เทวดาเหนือโลก คนค้าขาย หรืออยากมีโชค สอบหรือเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หลายคนไปขอกับท่าน แล้วประสบความสำเร็จ 1. หลวงปู่ท่านอายุ 89 ปี 69 พรรษา ท่านเกิดเมื่อวันที่ 3 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2479 2. ด้านพระปริยัติธรรม ท่านจบเปรียญธรรม 6 ประโยค 3. การศึกษาทางโลกจบปริญญาโทพมมหาวิทยาลัย บานารัสฮินดู 4. หลวงปู่ชอบศึกษาวิชาอาคม โดยศึกษาตำราวิชาอาคมโบราณต่างๆ ได้อย่างแตกฉาน 5. หลวงปู่แตกฉานอักขระโบราณได้แก่ อักษรขอมโบราณ อักษรธรรม และอักษรไทยน้อย 6. หลวงปู่มีความรู้เรื่องสมุนไพร รู้จักพืชและว่านต่างๆ ได้เป็นอย่างดี 7. หลวงปู่ทำกิจของสงฆ์ออกบิณฑบาตทำวัดเช้า สวดมนต์ภาวนาเป็นประจำไม่เคยขาด แม้อายุของท่านจะล่วงเลยเข้าสู่วัยชรา 89 ปี 8. หลวงปู่ไม่สะสมเงินทอง ลูกศิษย์ถวายก็รับ แต่ก็ไม่เก็บสละออกให้กรรมการวัดจัดการ 9. หลวงปู่มีความจำเป็นเลิศ สามารถจำเรื่องราวต่างๆ ได้เป็นอย่างดี จนขึ้นชื่อว่า เป็นตู้พระธรรมเคลื่อนที่แห่งเมืองมหาสารคาม 10. หลวงปู่สามารถพูดภาษาต่างประเทศได้หลายภาษา โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ภาษาอินเดีย และภาษาเขมรได้บ้างเล็กน้อย 11. หลวงปู่สมถะเรียบง่ายไม่มีพิธีรีตอง ท่านไม่สนใจลาภยศสรรเสริญ 12. หลวงปู่ท่านเมตตาลูกศิษย์ทุกคนเท่ากัน ไม่ว่าจะรวยจะจนก็ไม่เลือก เอารถมอเตอร์ไซค์มารับท่านก็นั่ง เอาซาเล้งมารับท่านก็นั่งไปกิจนิมนต์ 13. หลวงปู่ท่านพูดจาโผงผาง และมีคำพูดที่ไม่สุภาพบ้าง แต่ก็เป็นความจริง เป็นสัจธรรมแห่งชีวิต และในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เป็นวันทอดกฐิน ณ วัดศรีวิชัย โดยหลวงปู่มหาตุ่ม ท่านจึงทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล เพื่อเป็นที่ระลึกในงานทอดกฐิน ปีพุทธศักราช 2568 นี้ ซึ่งปกติแล้ววัตถุมงคลของท่านจะได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และมักจะมีราคาที่สูงลิ่ว แต่วันนี้ถือเป็นโชคดีของพวกเราทุกคน ที่จะได้ครอบครองของดีในราคาที่จับต้องได้ แม้แต่ตัวผมเองก็ยังอยากได้ไว้ใช้ ไว้อาราธนาติดตัวเช่นกันครับ พระผงพหุรมานรุ่นแรก หลวงปู่มหาตุ่ม เตมิโย วัดศรีวิชัย อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง เพื่อเป็นที่ระลึกทอดกฐิน ปีพุทธศักราช 2568 เพื่อนำปัจจัยนำรายได้ทั้งหมดก่อสร้างองค์พระใหญ่ และก่อสร้างศาลากลางน้ำวัดศรีวิชัย สร้างน้อย 4,900 องค์ ใช้ทองคำแท้จากออโรราจำนวน 10 บาท มูลค่า 614,000 บาท นำมาปั๊มเป็นหน้ากากทองคำและตะกรุดทองคำให้ทุกท่านได้ลุ้นกัน ในพระผงพหุรมานรุ่นนี้ การันตีฝังตะกรุดทองคำแท้ 6 องค์ การันตีฝังหน้าอกทองคำแท้ 6 องค์ การันตีฝังมังกรทองคำแท้ 1 องค์ การันตีฝังกำไรทองคำคู่ 5 องค์ การันตีฝังตะกรุด 3K แท้ เงินทองคำนาค 8 องค์ การันตีฝังตะกรุด 2K แท้ เงินทองคำ 2 องค์ การันตีติดหน้ากาก 3K แท้ 1 องค์ การันตีติดหน้ากาก 2K แท้ 1 องค์ และมีรายการเซอร์ไพรส์พิเศษอีกมากมาย หลายรายการ ร่วมบุญเช่าบูชา ลุ้นละ 350 บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 3 ลุ้น 1,000 บาทจัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ พิธีพุทธาเทวาภิเษกวันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน โดยหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโย เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสก พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดศรีวิชัย ร่วมสวดอัดพระคาถาพุทธาภิเษกอย่างเข้มขลัง
มีเรื่องเล่าอีกหนึ่งประสบการณ์ครับคุณผู้ฟังของผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งครับ ได้เขียนไว้ว่า ประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟัง ประสบการณ์ของผมที่ได้ประสบพบเจอกับตนเองก็คือ เคยเห็นหลวงปู่หายตัว หรือกำบังกายไม่ให้เราเห็นทั้งครอบครัว ทั้งๆที่ท่านทำงานอยู่หน้ากุฏิแท้ๆ ยังโชคดีที่ท่านใจอ่อนเมตตาเผยตัวให้เห็น ผมนี่ขาอ่อนรีบนั่งลงพนมมือเลยครับ เพราะผมอยู่ห่างจากท่านแค่เมตรเดียวทำไมถึงมองไม่เห็น และยังมีอีกหนึ่งประสบการณ์ครับคุณผู้ฟัง พระผู้มีญาณอย่างรู้อย่างรู้ฟ้าอย่างรู้ดินผมเจอกับตัวถึงกล้าพูดในวันนั้นที่วัดมีงานจู่ๆฝนก็ตกลงมาแรงมากหลวงปู่ท่านเห็นดังนั้นท่านก็เอามือชี้ฟ้าบอกฝนไปอัศจรรย์ครับเพียงแค่หลวงปู่พูดจบฝนก็หยุดตกในทันทีสร้างความแปลกใจและตกตะลึงแก่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่กำลังมากราบนมัสการท่านเป็นอย่างมากพอหลวงปู่รับลูกศิษย์หมดทุกคนแล้วย้ำว่าเสร็จทุกคนนะครับพอเดินออกจากท่านเพียงแค่นั้นฝนก็ตกลงมาอีกรอบเหตุการณ์นี้ผมไม่ได้เจอคนเดียวนะครับเพราะผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มีหลายต่อหลายคนมากๆทุกคนต่างก็ได้ประจักษ์แก่สายตาตนเองพร้อมด้วยท่านฤาษีที่มาขอให้หลวงปู่ท่านจารอักขระให้ท่านฤาษียังว่าเพิ่งเคยพบเคยเจอครั้งแรกของจริงก็ครั้งนี้หลวงปู่ชี้ฟ้าฝนหยุดตกทันทีครับคุณผู้ฟัง อีกหนึ่งเรื่องราวประสบการณ์ครับกับผู้ที่เคยพบเหตุการณ์ประสบพบเจอในอภินิหารขององค์หลวงปู่ เรื่องเล่าต่อจากนี้เป็นเรื่องเล่าจากผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งครับขอสงวนนามนะครับได้พิมพ์เผยแผ่ประสบการณ์ว่าก่อนอื่นคนที่จะไปพบหลวงปู่ต้องสำรวมต้องระวังความคิดเดี๋ยวจะประมาทท่านไม่รู้ตัวคำพูดของหลวงปู่อาจผิดแผกแตกต่างจากพระทั่วไปท่านจะพูดแบบขวานผ่าซากส่วนเรื่องการห่มจีวรของท่านก็ไม่สามารถที่จะไปชี้ชัดแบบนั้นแบบนี้ได้พึงสำรวมและระมัดระวังเช่นกันครับ เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาผู้เขียนได้มีโอกาสไปกราบนมัสการหลวงปู่ที่วัดหลวงปู่ท่านถามผู้เขียนว่าอยู่ที่ไหนมาจากไหนอะไรยังไงหลวงปู่ท่านทั้งผูกแขนให้ทั้งคุยทั้งซักถามไปด้วยทั้งถามเรื่องนั้นเรื่องนี้วันเวลาของโลกในเรื่องสำคัญสำคัญเช่นบัตรประชาชนมีครั้งแรกเมื่อใดพ.ศ.ใดนายกรัฐมนตรีคนไหนท่านจำรายละเอียดแม่นยำมากๆครับอัศจรรย์ใจมากพอคุยกับหลวงปู่เสร็จแล้วหลวงปู่ท่านก็บอกว่าจะรีบไปทำวัดผู้เขียนจึงได้มีโอกาสไปทำวัดบนโบสถ์กับหลวงปู่พอท่านขึ้นไปบนโบสถ์หลวงปู่ท่านได้ปูผ้าสีขาวกับพื้นแล้วได้จับจีวรคลุมศีรษะจุดธูปจุดเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัยพอแผ่เมตตาเสร็จหลวงปู่ได้นำกราบพระ5 ครั้งและหลวงปู่ท่านได้เมตตาผูกแขนให้ลูกศิษย์ลูกหาต่อบนโบสถ์หลังจากไหว้พระสวดมนต์กับหลวงปู่เสร็จแล้วรู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยปกติหลับตาก็เห็นหลวงปู่ลืมตาก็เห็นหลวงปู่อยู่ต่อหน้าตลอดเวลา ขับรถไปก็เกิดอาการเช่นนี้ อาการเหมือนคนตื่นเต้นบอกอาการไม่ถูก พอถึงบ้านอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยกำลังจะเข้านอน นอนก็ไม่ค่อยจะหลับ เพราะเห็นหน้าหลวงปู่อยู่ในตาตลอดเวลา ทั้งหลับตาและลืมตา บังคับตัวเองให้นอนก็นอนไม่หลับ อิ่มอกอิ่มใจอย่างไรบอกไม่ถูก กว่าจะหลับก็ปาไปประมาณตี 3พอหลับไปก็ฝันเห็นหลวงปู่ ฝันว่าหลวงปู่เขียนใบลาน และในกลางใบลานเขียนคำว่า สังคตธรรม เสียงหลวงปู่ดังก้องกังวานขึ้นว่าอสังคตธรรม พร้อมกับความรู้สึกตัวตื่นขึ้นในตอนเช้า ในขณะที่ตื่นขึ้นมารีบจำคำว่า สังคตธรรม และอสังคตธรรม จากนั้นก็รีบกดเปิดดูใน Google ว่าแปลว่าอะไร เพราะไม่เคยได้ยินคำนี้ พอมีโอกาสได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่มหาตุ่มอีกครั้ง จึงได้เล่าความฝันและสิ่งที่เกิดขึ้นให้ท่านฟัง ท่านจึงยื่นแผ่นใบลานใบหนึ่งให้ มันเป็นใบลานเดียวกันกับที่ฝันในวันนั้นเลย และหลวงปู่ท่านก็พูดขึ้นว่า เอาใบลานนี้ไปเคลือบไว้ พร้อมกับบอกผมว่า ถ้ามีคนอยากสอบ เลื่อนยศเลื่อนขั้น หรืออยากมีลูก บอกเขามาหาหลวงปู่เด้อฝ้ายผูกแขนที่ให้ไป ถ้ามีคนขอก็แบ่งให้เขาไป เด็กร้องไห้งอแงไม่หยุด ก็เอาฝ้ายนี้แหละผูกแขน ท่านคุยหลายเรื่องครับคุณผู้ฟัง เกินปัญญาของผมที่จะเขียนได้ครับ น้อมกราบบูชา หลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยด้วยเสียงกล้าว นี่คืออีกหนึ่งประวัติศาสตร์เรื่องเล่าของหมอเฒ่าผู้เรืองเวทแห่งเมืองมหาสารคามครับคุณผู้ฟัง